สวัสดีครับผมสบายสบายสไตล์เราพากินครับผมเค้กไข่ชีสราคายี่สิบบาทราคาย่อมเยาน่ารักมาก ปริมาณสุทธิอยู่ที่เจ็ดสิบแปดกรัมเดี๋ยวมาดูกันน้องนโมจะกินไหมน้องนโมเร็วมานี่ไปไหน ไปไกลเลยเว้ยมานี่เร็วๆกินเปล่า เร็วๆเดินมาเขินเขินติดกิฟไงติดกิฟเตอร์แล้วจริงดีมุ้งมิงมุ้งมิงเหรอเออ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเขาจะกินเค้กไข่ชีสหรือเปล่า เราเคยรีวิวหรือเปล่าไม่รู้นะจำไม่ได้นะแต่ว่าถือว่ามารีวิวเดี๋ยวลงอันนี้ให้ดูเลยอ่ะ เค้กไข่ชีสยี่สิบบาทโอ้อ้าวให้กันไกลตัดอ่ะลูกเก่งฉลาดมาก เรียบร้อยมาดูกันอุ้ยแต่ว่ายี่สิบบาทก็ดูดีนะมีใครมีชีสจริงหรือเปล่า โอ้ดูน่ารักน่ากินมุ้งมิ้งโอ้อยากกินอยากกินอยากกินโอ้ ดื้อจะเอามือล้วงไปในกาแฟก็เลยดุก็เลยน้ำตาคลอไม่ได้ล้วงไม่ได้ในแก้วกาแฟป้าน่ะเดี๋ยวเราลองลองบีดูไหมว่ามีไส้ไหม เราจะลองด้วยกระดาษแบบนี้นะขนมไข่ไหมเดี๋ยวเราลองดูนะโอ้ยี่สิบบาท บีดูดิ วะโอ้ไหนวะชีสอยู่ไหนวะ <laughs> ชีสอยู่ไหนวะ <laughs> ชีสอยู่ไหนวะนะโมชีสอยู่ไหน เขินเขินติดกิฟแล้วเขินอ่ะ ทำไงก่อน ขอบคุณครับอ่ะไปกินได้เลย โอ้โหอร่อยหรือเปล่านะ เด็กนี่มันชอบกินขนมอะไรแบบนี้ไหมอร่อยไหม อร่อยเปล่า ไม่อร่อย อร่อยยักหน้าไม่ใช่ใส่หัวยักหน้ายังไง โอ้ยักหน้าโอ้ยักหน้าโอ้ต้องใช้มือกดหัวคอแข็งก่อนผมคอแข็งครับ ไหนดูดิติดกิ๊บป่ะไหนดูดิ น่ารักจังเลยมุ้งมิงมุ้งมิงหันมาดิอายอะไรล่ะเออ ยิ้มหวาน <laughs> น่ารักมุ้งมิงมุ้งมิงอร่อยใช่ไหมไหนป้าชิมหน่อยดิ ไม่มันไม่มีไส้จริงเหรอวะ เฮ้ยมันไข่ชีสตรงไหนวะ นี่ ไม่มีชีสหรอหรือว่าชีสผสมไปแล้วพยายามหาชีสอยู่ไม่มีว่ะถึงว่ายี่สิบบาท มันไข่ชีสยังไงชิมหน่อยนะ
เอางั้น
ฮะขนมไข่โทไม่กินให้ของตัวเองให้หมดก่อน มาเดี๋ยวรับประทานกับกาแฟดำของเรา โอ้โห กาแฟอ๋อชี้ชี้ไหนหนูหนูก็มีนี่น้ำอ๋อน้ำของเขานี่ มีผสมด้วยนะอ่ะป้อนน้ำมาก่อนแป๊บนึง คอแห้งกินขนมไข่แล้วคอแห้งเหรอเหรออ๋อขนมไข่มันคอแห้งอะนะ มาเราจะได้กินสักทีหนึ่งนะ อร่อยไหม อ๋อใส่หัวใส่หัวใส่หัว ไปไหนก็นึกว่าเป็นคนเป็นเด็กผู้หญิง มันก็ติดกิฟต์อย่างงี้อีกกูได้ลูกสาวเนี่ย สวัสดีครับช่วงนี้แม่งกินเบียร์เยอะแม่งพุงออกนะต้องออกกำลังกายเยอะหน่อยนี่ ไข่ชีสอันเท่านี้ เจ็ดสิบหกกรัม ถือว่า อันใหญ่อยู่ ใช่ป่าวะถูกเลยเอ้ยเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบแปด กูจะได้กินไหมเนี่ยวันนี้จะเอาอะไรอีกล่ะให้ป้าจะได้รีวิวไหม โอ้ย เนาะมีลูกกวนตัวมีผัวกวนใจ ไหนจะเอาอะไรชี้เด้ เอาจะเอาอะไรเร็วๆป้าจะรีวิวเดี๋ยวพอจะกินก็มาชี้เดี๋ยว